ข้อสิบแปด จากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็กมีความยาวด้านละสิบสี่หน่วย พื้นที่แรงเงาเท่าไหร่ ก็ดูง่ายๆ แต่ข้อนี้มันตัดช้อยได้นะ เขาบอกรูปเล็กยาวด้านละสิบสี่หน่วย แสดงว่ารูปเล็กสี่เหลี่ยมรูปนึงเนี่ย มันก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เอามาคูณสี่ ก็ได้แปดร้อยลบสิบหก เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งในช้อยเนี่ย ข้อที่มากกว่า เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ มีถึงสามข้อ พื้นที่ตรงนี้มากสุดคือ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เพราะฉะนั้นเราสามารถตอบข้อหนึ่งได้เลย ถ้ามันเป็นช้อย แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นเติมคำ ถ้าเป็นเติมคำก็มีวิธีคิด อ่ะ โอเค มาดู ก็คิดรูปแยกออกมาแค่รูปเดียว อ่า คิดรูปแยกออกมารูปเดียว ซึ่งรูปเนี้ยมันเกิดจาก ตรงนี้มีสี่เหลี่ยม แล้วก็ตรงนี้เป็นครึ่งวงกลม ตรงนี้เป็นครึ่งวงกลม อันนี้ครึ่งวงกลม อันนี้ก็ครึ่งวงกลม ตรงนี้ทั้งรูปเนี่ยสิบสี่ ซึ่งตรงนี้มันเป็นครึ่งวงกลม ตรงนี้ก็คือเจ็ด เจ็ดหารด้วยสอง ตรงนี้เจ็ด นี่หารด้วยสอง นี่สามจุดห้า ตรงนี้ก็สามจุดห้า อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยาวด้านละเจ็ด หมายความว่าถ้าเกิดเอาสองอันนี้มาประกบกันเป็นวงกลม จะได้วงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ด ซึ่งมีถึงสองรูป แล้วก็มีสี่เหลี่ยมที่ยาวด้านละเจ็ด โจทย์อยากได้พื้นที่แรงเงา ซึ่งพื้นที่แรงเงาก็คือเอาสองวงกลมมารวมกับสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วมีอย่างนี้สี่รูปก็เดี๋ยวพอรู้แล้วตรงนี้มีเท่าไหร่ก็คูณสี่เข้าไป อ่ะ วงกลมที่เส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ด พื้นที่ก็พาย r ยกกำลังสอง ก็จะเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณเจ็ดส่วนสองคูณเจ็ดส่วนสอง อันนี้คือรูปเดียว แต่ว่ามันมีสองรูป ก็คิดทีเดียวเลย ก็เอายี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณเจ็ดส่วนสองคูณเจ็ดส่วนสองมาคูณสองไปเลย อ่า ได้เจ็ดสิบเจ็ด อันนี้ก็เจ็ดคูณเจ็ด สี่สิบเก้า บวกกัน เจ็ดสิบเจ็ดบวกสี่สิบเก้า ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหก ซึ่งมันมีสี่ลูก ก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกมาคูณสี่ ก็จะเป็นห้าร้อยสี่ เสร็จแล้ว โอเค